สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ
ถ่ายรูป
ถ่าย
มา มา
เอา ไข่ลูกหรือไข่อีหยัง
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
ตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง กูบ่ทันได้จุ่มให้ลูกสลากูอยู่
จุ่มเอา ให้กู
กระดูกนี่
ญาติพี่น้องจักมาแต่ทางใดพี่น้องเอ้ย
มาแต่ทางปาด มาร่วมกัน น้องเฮงก็มา
บังแม่สิ
ที่เสือสองเสือ
แซ่บมาติ
ไม่ใช่ชูต้นประเดี๋ยว
น้ำลายแตกนำเด้พี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ
เจ้ายังว่ามียังเฮากล้องก็ยังอีแต่ผู้ได้ลูกยังได้เฮากล้อง เกี่ยวทองจะได้ลูกไปถ่ายเอาที่หา
บ่ได้เป็นมากๆ ที่ปาก
เออ บ่ได้เสียค่าตัวให้
เดี๋ยวไอ้ช้อน
ความเข้มของกูเอาน้ำตาลไป
หลับเผือกได้นะคะโต
ทางหลังผู้กะอู่ อู่ร้านน้อย
ไปแล้วสดเดี๋ยวสด แม่เอิ้นบ่กินบ่แม่เอิ้น
วะ กินมัว
แซ่บเลย
จุกจุนเนาะมาไม่ทัน ก็จุดไง
ขอข้าวลูก กูจะบ่มาสำนัก กูจะเมือเลยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย บ่ แม่นว่ามาถั่วดินกับมาเฮิ่มกันเห็นได้มาเห็น
มาเฮิ่มเหรอ
เดี๋ยวมือก็หรอก
มาหอยไปนั่งอยู่ต่ำขึ้นมา
อันนี้กินเฮ้ย เอาอันนี้ถ่ายได้จะห่อข้าวเนี่ยมันไปแจงเข้ามา
เออ ต้นกระเทินเลยบ่าห่อข้าวเอาขึ้นมา เออ คุยก็สิห่อข้าว
เพิ่งมาได้ห่อข้าวนี่นะ
ดับเลย
ดับนี่
มันก็ 11 12 เลยเนาะ มันก็สิเพ่งเลย
ปั้นห่อมันกินมาแล้วไอ้แห้งตำส้มนี่
อีกสองสามมื้อพี่น้อง อีกสองสามมื้อก็ห่อข้าวประดับดิน
เออ สองสามมื้อแล้ว ยังเฮิงเลยเนาะ ดับ
ยังเฮิงบ่
บ่เพ่ง
เพ่งแล้วก็ดับ
มาเฉลี่ยมัน
ป้าคือมา
19 มื้อแล้ว
ตำบักหุ่งใส่หัวหอยพี่น้อง แล้วก็กินกับปิ้งหมูพี่น้อง แซ่บโพดโพน้องแทน ลาทุญาลูก สองมือ ข้ากินมักสีดาพี่น้อง น้องแทนจอมแสบจอมมึน
มากินกับมากินนั่นกระเทินเที่ยว
อันนี้เขาก็นอนตื่นบ่อันนี้นะ
มันได้ผู้มาแหละ
ร้อย นั่น เดี๋ยวตู้บ่มา
อย่าหมาแต่พูดหาพ้นตกหามาแล้วสักยาวัคซีนผัดกันนอก
ซักยาว่าวัคซีนน่ะเป็นนะเรื่องอาการมันนะ มัน
อันนี้ไม่ว่าเรื่องหูยสิมอนนอกสองมือจังได้รู้
ป๊าดพี่น้อง
นอนจนว่าลุกบ่ได้ ไข้
มา มาจุกุนตำบักหุ่ง
บอกเอาให้มาทำหน่อยนะ
ส่วนจะหอยใหญ่
แซ่บแซ่บตุน
มานั่งเบิ้งได้
ไปดังมือ
โอ้ยเรื่องมาเตียว
มาเลย
กินกันหลายคนพี่น้องเอ้ยแซ่บโพดโพ
คือก็มาหอดน้ำลัง
เอาเอาพัง
ป้าร้านชายเจ้าน่ะอยากได้หยังทางขางเจ้านะ ทางหลังเจ้านะ
มันจะใครจะให้มันเบิดเลย
น้อยทำมีกินไปไหนกินไปไม่ถูกไหม
กันเอฟซีเลยอันนั้น
จับไปให้ร้านกิน
สิเมื่ออะไรเนี่ย
เอาอยาก
ถ้าว่าบริสุทธิ์จ้า
ได้ไข่พี่น้อง ใส่เสือ
อะไรยากรถยาหรือยาไปได้แล้วเนาะ
กินเลิศลูก
ยาในเรื่องยาไทยเฮาก็มีได้เที่ยวแล้ววะ
กับมะฮุง
หืม
ข้าวเศร้า
กินข้าวเช้าได้เนี่ย
เอาเพลงเขาสิแกงมาใหม่ให้กิน
แกงหมูไหม้ได้ แกงหมูไหม้เอกหมูไหม้เนี้ย
หน่อไม้หวาน
เอาไปทำในบ้านหายจากเก่งไม่บ้าน
เจ้าของเขายังเชยอยู่
คือบอกแกเฮาแกได้นี่
อืม
เฮาหมักเนี่ยได้ไข่อันเนี่ย
ต่างหาก
ขายเบิดนี่เด็กลูกเฮาก็มักคือหยังนี่
เออ
หมูเปล่ามันเทียนน่ะก็ไปทุบ
ขายพวกมาจากกรุงเทพขายเบิดเลยไม่
ตายห่า
พวกหนูพลอยมาถามเงินใช้ขายซอยผมมีเงินพอบาท
แดนไปทางใดเลย มานะแม่ลูกมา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  มาลูกมามามา มาพี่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 มา มาทางนี้พาเข้ามาทางนี้เข้ามาทางนี้พี่พี่พี่เข้ามาทางพี่ มานะแม่มาพี่พี่พี่เข้ามาทางพี่ เกือบก็บ่ได้ใส่ให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอย่างนี้ หัด เอา ส่งหัดใน หลอกในกี่โผปูนออก
มายอมแฮ
เมื่อวาน
ไม่ได้หรอก
ยาเนี่ยว่าพ่อมึงยาอยู่
ตั้งแต่ย้อนมายาเพื่อ
ไปเอาใหม่ เขาเจ้าก่อนเอา
โอ้ทั้งแหทั้ง
ว่ามึงก็กินบ่ข้าวนี่กูกินเบิดเลยได้หมูนี่
โอ้บอกแน่เก่งนี่อยู่รถออกให้พ่อมันอีก
คนลาย
เอาไปทอดไข่ด้วย
เจ้าสิลงทางเฮือนใครพ่อผู้บ่ ซาเล็งน้องทรายพี่น้องเอ้ย
แทน ไปเตะลงแน่
เปียกลูก
ว่าไอ้ลูกมันตื่นเลยเนาะ
มึงทิ่มเรื่องเนี้ยมาเก็บทุกกูเอาให้มึงกินปลาเลยนะ หือ หือ เอากระไพมาจูดติ
ปลาตำหุ่งนะเบิดพี่น้องเอ้ย
หมดกูยังว่า
เกิดได้พี่น้องเอ้ย
คือเล่าแล้วบ่ได้เพราะมันว่ามันบ่หา
เสียบเสียบเนาะ
ของแนวมีแต่มันหาให้กิน
อันนี้วะ ลงมาพี่ มาลงมาพี่กองข้ามได้ที่ได้พี่จะเห็นเอา
เป็นไงลำไยเบิดบ่ลำไยน่ะ นี่ละมุดลำไย
ยามันก็บ่ได้ขายพอทงเขาก็บ่ได้นั่นแหละ
เอาบ่อยากสูบยาเลยเนาะ
อันนั้นเขาว่ามันบ่ได้สูบยา
มันชื่อกับพวกเขี้ยวหมา
ยาจะทง
คุณหน่อยตายได้ไหม
ได้เลยเอาแค่
มัน
มึงได้ไหนบ้ามึงอ่ะคือโลกมันตาย
ยา
น้องแทนน่ะตัดผมใหม่พี่น้อง
เอาเพราะมันไก่ว่าแม่แทนมากินมาลำไย
มันยังมีบ่สิลงไปเอาเลย
เบิดพอแห้ง
มึงเหรอ
เส้นเอามาเฮ้ย
เบ้ยซองกำโพดโพกิโล
บ่ใหญ่ใส่สูงเนาะสูงว่าสิไปเอา
กูเอาตะกรุดออกมาบ้านนี่
ชวนให้ลงไปเอามันหมดโชมว่านี่เขาลงไปว่านี่ได้
ผู้คนเข้ามือบ้านนะบอกกับพ่อห่มขยังนี่ฮะอู้
มันแล้วโดดเข้าไปแล้วแล้วเป็นบอก
บ้านจะบอกบ้านชีวิไลบ่แม่นบ้านจะบอก
ข้างแล้วมึงเอาข้างเลย
จำผอ
แม่อีเลยกับพ่ออีเลย
ใส่ละไปทางใดเลย หามเอ้ย หาม อยู่ใส่เลย แทน แทน หาม ละ คนทองกวาดเฮือนพี่น้อง เก็บกวาดเฮือน กวาดเฮือนออกมา เพิ่นเก็บของเพิ่น
ยังบ่วิดหัวบ่วิดตีน ไปนอนอู่ตัวนี้ได้
แม่อีเลยไปทางเลยจ้ะ
พูนพี่น้อง ไปจับไปเห็นที่นอนเขา ไปเห็นที่นอนเขา ไปจับลูบจับลูบอยู่พี่น้อง ที่นอนเขาบ่ทันได้ใส่ บักหลาอยากได้บ่ลูก บักหลาอยากได้ที่นอนนะ บ่ โอ้บักหลาอยากได้ที่นอน อยากได้มันก็บ่ได้แล้ว อยากได้ที่นอนสูง น่าน่าน่าออกมาลูกออกมาออกมา แมวแมวสิกัดแมวสิกัดอุ้ยแมวพุงแมวพุง ผู้ไทยเว้ากันพี่น้องเอ้ย
ชื่อมันจะ
คนละเครื่องโลด
นั่นอีแดงๆด่างๆมันทั้งนั้นเถอะกันชื่อมาดู
ให้บักแทนกินไปสู้หมักลำไยบักแทนมากินไหม
กินกิน
มากินนี่มาหามนี่เอาเขาใหายซ้ำมีแหละนี่
แน่น่ะเอาถึงมามาถึง
เอามาให้
มาตา มาให้เลยเบิ่งได้ไหมให้เจ้าตาเลยนะ
มื้อเช้านี้ว่าฝนว่าสิตกพี่น้องเอ้ยฝนคือฝนสิตกนะพระห้องฮือฮาฮือฮาบ่แล้วบัดสุดท้ายแล้วบ่ตก
ไปใช้ แบตเบิร์ดเด่นจนดับเครื่องจนดับ
บ่แล้วก็แดดออกมาพี่น้องเอ้ย
ไอ้ฉากไปเด้ อ้าวนี่โอ้แห้ง
ผู้ไทยเว้ากันผู้ไทยจักคนว่าผู้ไทยหกคนขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
ไป อันถึงเอาเข้าไปเด่นไปนั่นอันพี่นางกว่าไปเด่นหันเด้อ
ของเขาก็เป็นอยู่ห่ม
น้องแทนจอมแสบจอมมึน น้องแทน
มันจะเต็มแล้วไงโดยขับบอกมันเต็มที่แบบนี้มันยัง
โอ้เย็นเด้ เรือแห้งจะเปิดยังไงเนาะ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนเนาะพี่น้องเนาะลาแล้วเด้อบ๊ายบาย
อย่าเพิ่งมา